ถุงนะคะทุกคน ติดป้ายติดติดใช้เนาะ ติดติดป้ายติดใช้แล้วมาพับใส่ถุงแบบนี้จ้ะ แล้วก็เอาใส่ถุงไว้นะคลิปที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะทุกคนอันนี้คือตัวตนของยายเลยเนาะยายเลยต้องมาทำงานช่วยลูกสาวนะคะทุกคนเนาะ ครับอาจารย์นะคะทุกคนตั้งใจทำเนาะ ตั้งใจทำและงานเราก็ จะได้ออกมาดีนะคะทุกคนเนาะการที่เราเป็นครีเอเตอร์ก็เช่นกันถึงนะคะทุกคน ติดป้ายติดติดใช้เนาะ ติดติดป้ายติดใช้แล้วมาพับใส่ถุงแบบนี้จ้ะนะคะ งานเนาะทุกคนเนาะเราสู้จ้ะ ถ้าเราสู้งานนะคะเราก็ไม่มีวันอดนะคะทุกคนเนาะ งานเราทุกสิ่งทุกอย่าง จับพับพับนะคะทุกคน บางครั้งก็เป็นเสื้อผ้านะคะทุกคนอันนี้อย่าเลยกับกางเกงเนาะ คลิปที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะทุกคนอันนี้คือตัวตนของยายเลยเนาะยายเลยต้องมาทำงานช่วยลูกสาวนะคะทุกคนเนาะ ครับอาจารย์ คนเนาะ ก็จะพับแบบนี้นะคะทุกคน อย่าเลยไม่ได้เย็บนะคะทุกคนเดี๋ยวเลยก็เอาไปให้ช่างเย็บเนาะ สายก็ไปให้ช่างเย็บแล้วก็ ได้เลยก็มาใส่ป้ายแล้วก็มาพับก็จะเป็นกางเกงนะคะ ไปหาที่ข้างนอกอาจจะ เดี๋ยวเลยก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอา นะคะ งานเนาะทุกคนเนาะเราสู้จ้ะ ถ้าเราสู้งานนะคะเราก็ไม่มีวันอดนะคะทุกคนเนาะ งานเราทุกสิ่งทุกอย่างได้ไปหาคลิปข้างนอกอะจ้ะ เดี๋ยวก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอา งานเนาะทุกคนเนาะเราสู้จ้ะ ถ้าเราสู้งานนะคะเราก็ไม่มีวันอดนะคะทุกคนเนาะ งานเราทุกสิ่งทุกอย่างได้ไปหาคลิปข้างนอกอะจ้ะ เดี๋ยวก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอา ถ้าอันไหน ได้ไปหาคลิปข้างนอกอะจ้ะ เดี๋ยวก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอา แล้วก็เอาใส่ถุงไว้นะคะ งานเนาะทุกคนเนาะเราสู้จ้ะ ถ้าเราสู้งานนะคะเราก็ไม่มีวันอดนะคะทุกคนเนาะ งานเราทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นกางเกงนะคะ ไปหาคลิปข้างนอกอะจ้ะ เดี๋ยวก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอา แล้วก็จะมาใส่แผ่น รองตรงกลางนะคะทุกคน เพื่อ เพื่อไม่ให้ผ้ามันยับนะคะทุกคน จะเอาแผ่นกระดาษมารองแบบนี้นะคะทุกคนเนาะกระดาษแข็งนะคะ ก็จะพับมาแบบนี้จ้ะ ถ้าอันไหน แล้วก็เอาใส่ถุงไว้นะ ถ้าอันไหน บางครั้งก็เป็นเสื้อผ้านะคะทุกคนอันนี้อย่าเลยกับกางเกงเนาะ บางครั้งก็เป็นเสื้อผ้านะคะทุกคนอันนี้อย่าเลยกับกางเกงเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเลยจะพามาพับผ้านะคะทุกคนเนาะ พับผ้าช่วยงานลูกสาวนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยก็จะคลิปที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะทุกคนอันนี้คือตัวตนของยายเลยเนาะยายเลยต้องมาทำงานช่วยลูกสาวนะคะทุกคนเนาะ ครับอาจารย์ บางครั้งก็เป็นเสื้อผ้านะคะทุกคน อันนี้อย่าเลยกับกางเกงเนาะนะคะ งานเนาะทุกคนเนาะเราสู้จ้ะ ถ้าเราสู้งานนะคะ เราก็ไม่มีวันอดนะคะ ทุกคนเนาะ งานเราทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นกางเกงนะคะ ไปหาที่ข้างนอกอ่ะจ้ะ เดี๋ยวเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอา ก็จะเป็นกางเกงนะคะ เนาะ ก็จะพับแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเลยไม่ได้เย็บนะคะทุกคนเดี๋ยวเลยก็เอาไปให้ช่างเย็บเนาะ ค่ะก็ไปให้ช่างเย็บแล้วก็ เดี๋ยวเลยก็มาใส่ป้ายแล้วก็มาพับได้ไปหาที่ข้างนอกอ่ะจ้ะ เดี๋ยวเลยก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอา บางครั้งก็เป็นเสื้อผ้านะคะทุกคน อันนี้อย่าเลยกับกางเกงเนาะ อย่าเลยไม่ได้เย็บนะคะทุกคนเดี๋ยวเลยก็เอาไปให้ช่างเย็บเนาะ ค่ะก็ไปให้ช่างเย็บแล้วก็ เดี๋ยวเลยก็มาใส่ป้ายแล้วก็มาพับ สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเลยจะพามาพับผ้านะคะ ทุกคนเนาะ พับผ้าช่วยงานลูกสาวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเลยก็จะก็จะเป็นกางเกงนะคะ บางครั้งก็เป็นเสื้อผ้านะคะทุกคน อันนี้อย่าเลยกับกางเกงเนาะ จับพับๆนะคะทุกคน จะมาพับ แล้วก็มาตรวจเช็คดูเนาะ พับใส่ถุงไว้นะคะทุกคนเนาะ จ้ะ บางครั้งก็เป็นเสื้อผ้านะคะทุกคน อันนี้อย่าเลยกับกางเกงเนาะนะคะ ทุกคนตั้งใจทำเนาะ ตั้งใจทำและงานเราก็ จะได้ออกมาดีนะคะ ทุกคนเนาะการที่เราเป็นครีเอเตอร์ก็เช่นกัน บางครั้งก็เป็นเสื้อผ้านะคะทุกคน อันนี้ยายเลยพับกางเกงเนาะ ยายเลยไม่ได้เย็บนะคะทุกคนยายเลยก็เอาไปให้ช่างเย็บเนาะ ค่ะก็ไปให้ช่างเย็บแล้วก็ ยายเลยก็มาใส่ป้ายแล้วก็มาพับ คลิปที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะ ทุกคน อันนี้คือตัวตนของยายเลยเนาะยายเลยต้องมาทำงานช่วยลูกสาวนะคะ ทุกคนเนาะ ครับอาจารย์ จะมาพับ แล้วก็มาตรวจเช็คดูเนาะ พับใส่ถุงไว้นะคะ